สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ บางคนก็เริ่มงานแล้วนะครับ บางคนก็ยังไม่เริ่มนะครับ ก็มาวันนี้ <laughs> ยกสไลด์มาจากสุรินทร์นะครับ แต่รถเนี่ยใช้งานอยู่หมู่บ้านอยู่แถวนี้แหละนะครับ บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละลูกค้าประจำนะครับ เขาไปต่างจังหวัดนะครับ อันดับแรกก็ตรวจเช็ครถนะ ตรวจเช็ครถถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ช่าง ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จก็ไปต่างจังหวัด นู่นไปเสียอยู่แถวสุรินทร์นะครับ พอดีก็ใส่สไลด์กลับมา เขาบอกว่าเขาจะขับกลับมาบอกไม่ต้องขับเลย ห้ามขับนะครับ มันจะเกิดความเสียหายมาก เพราะว่าขนาดออกมาที่บ้านเนี่ยสตาร์ทดูเนี่ยนั่นคือ เอ่อ ควันขาวออกท้ายนะครับ เป็นกลิ่นของน้ำมันดีเซลนะครับ กลิ่นของน้ำมันดีเซล ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะ เอ่อ มาตรวจสอบน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ น้ำมันเครื่อง เอ่อ อยู่ในเกณฑ์พอดี นะครับ ไม่หายไม่ขาด น้ำว่าน้ำไม่ยุบนะครับ น้ำมันเครื่องพอดีเลยนะครับ ไม่มีเกินด้วยนะครับ อยู่ในเกณฑ์พอดี น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไปนี่ครับ เห็นไหม ต่อให้เราเช็ครถยังไงนะครับ ต่อให้เราเช็ครถดูดีแค่ไหน ถ้ามันจะเสียนะครับ ไอ้ที่เช็คไปมันอาจจะไม่เป็นไร มันก็ไปเป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้สองแสนโล เอ่อ คันเนี้ย มั่นใจเลยนะครับ เกิดปัญหาจากหัวฉีดนะครับ เปิดปัญหาจากหัวฉีด เอ่อ ผมทำการเทสแล้วนะครับ มีปัญหาอยู่ที่สูบหนึ่ง แต่อีกสามสูบเนี่ยหัวฉีดเสียหมดแล้วนะครับ เสียหมดแล้วก็คืออะไรรู้ไหมนี่ ทีแรกคิดว่าเติมน้ำมันผิดใช่ป่ะ ผมก็เอาน้ำมันนะครับ บางส่วนนะครับ นู่นผมเอาน้ำมันนู่นที่ ที่ถ่ายที่ถ่ายออกมานู่น นู่นอยู่นู่นนะครับ พอมาแก๊สกระป๋อง ถ่ายออกมาอันดับแรกเลยดม <laughs> ดมเสร็จแล้วก็เอาไปจุดไฟนะครับ มันก็ไม่ติดไฟนะครับ ถ้ามันผสมเบนซินมามันติดไฟนะ แล้วก็วิ่งออกมาไม่ได้กี่โลมันก็เคกแล้วแหละนะครับ เพราะเขาเติมไปตั้งพันหนึ่งนะ เติมไปพันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วก็หัวฉีด อันนี้สูบสี่ อันนี้สูบ สองนะครับ นี่เขม่าก็เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ ที่เห็นเห็นเลยคือเป็นอันนี้นะครับ เอ่อ อันนี้น้อยนะ อันนี้ยังน้อย อันนี้ยังน้อย มันจะแบนนะครับ มันจะแบนเรียวเหมือน เหมือนมีการฉีดเผาไหม้มาจากด้านในต้นนะครับ ที่แกนครับ อันนี้น้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูสูบอื่น นี่ ผมพาไปดูเลยดีกว่า เกลียดพูดมากคุยเยอะนะครับ โอ้ รกไปหมดเลย นี่ครับ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้อะไรเนี่ย แบบ แบบอันนี้สารเคลือบ อันนี้สารเคลือบ สารเคลือบคนนะ เออ อันนี้สูบที่หนึ่งนะ สูบที่หนึ่งนะครับ สูบที่หนึ่ง สูบที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ สูบที่หนึ่ง เห็นอะไรไหม นี่ครับ มันไม่ได้พุ่งออกปลายนะครับ มันพุ่งออกข้าง มันพุ่งออกข้างนะ นี่ครับ โอ้ มันไม่ซูมเลย เฮ้ย นิ่งเด้ เออ นี่ นี่ครับ เห็นป่ะ มันเลียวบี้ไปหมดแล้ว เห็นรูไหม เล็กๆ นี่ นี่ครับ เนี่ย <laughs> แล้วดูดิ ปลายมันเห็นไหม เออ นิ่งดิพี่เอ้ย นี่ครับ กล้องก็ไม่ได้เรื่องนะครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้ฮะ มันยุบเป็นร่องเขาเลยนะครับ เนี่ยรอยมันฉีดวิ่งออกมาจากข้างในนะ คือมันเหมือนกับแบบจุดระเบิดแล้วมัน มันความร้อนมันอยู่ตรงเนี้ย มันเลียวเลยนะ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้สูบสามนะครับ สูบสาม นี่เห็นไหม เป็นแบบนี้ครับ ของใครเป็นแบบนี้ให้รีบทำนะครับ อันตรายครับ เราอาจจะทำให้ พวก ลูกสูบนะครับ แหวนลูกสูบนะฮะ สึกหรอ เพราะว่าน้ำมันดีเซลมันไหลลงไปนะครับ มันเกิดการเสียดสีนะ อันนี้ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวต้องดูในหัวลูกสูบนะครับ เดี๋ยวผมต้อง เอากล้องส่องเหมือนเดิมนะครับ เปียกหมดเลย ต้องถอดแคทด้วยนะเนี่ยนะครับ ต้องถอดแคทนะครับ ถ้าไม่ถอดแคทก็ต้องเร่งงูเร่งนานอ่ะ เอาน้ำต้องเอาน้ำกรอกท่อแล้วก็เร่งนานๆนะครับ ต้องถอดแคทเนี่ย ถ้าน้ำมันเปียกๆแบบนี้ เปียกออกปลายท่อเลยนะ อันตรายนะครับ แคตตาลิติกเนี่ยอาจจะละลายนะครับ อาจจะละลายแล้วก็เปียกน้ำน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวต้องถอด ต้องถอดแคทนะครับ ถ้าเราเผาแบบ สดๆเลยเนี่ย ใน ใน ในใช้ความร้อนของเครื่องสดๆเลยเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะนะครับ เนี่ยมันจะเดือดร้อนตอนนี้แหละ <laughs> ตอนที่จะต้องถอดท่อแคทออกมาทำความสะอาดล้างนะครับ หมดเลยนะครับสีเนี่ยต่อให้เราเช็ครถยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ ไม่สามารถ รู้ได้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ มันจะเกิดปัญหาอะไร นะครับ มีหลายคนนะ เขามาเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่างพรุ่งนี้จะไปแล้ว พรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดแล้ว ช่างเช็ครถให้หน่อยนะครับผมต้องเดินทางไปป่าต่างจังหวัดไอ้ห่า <laughs> อยู่ตั้งหลายวันนะ อยู่เป็นอาทิตย์ไม่เอารถมาเช็ค หยุดนอนกระดิกตีนอยู่บ้านเนี่ยไม่เอารถมาเช็คกันหรอกนะครับพอจะไปปุ๊บช่างว่างไหมถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อย ยังนึกคึกอยากดูแลรักษารถขึ้นมาทันที นะครับเนี่ยขนาดอย่างนี้คันนี้เขาดูแลดีนะเนี่ยคันนี้เขาดูแลดีก็ยังไปเสียอยู่ต่างจังหวัด พวกคุณจะเอาอะไรมากมายครับ มันไม่ไม่สามารถบอกอะไรเราได้นะครับ อย่างรถสองแสนสามแสนโล อย่างรถวิ่งอยู่ในเมืองเนี้ย คุณไปเที่ยวเขาเหรอ ไปขึ้นเขาเหรอ คลัตช์หมดคลัตช์ไหมก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวใช่ไหม ช่างเช็ครถให้หน่อย พี่คลัตช์หมดอ่ะ พี่จะไปไหน อ๋อ ผมจะไปเพชรบูรณ์ ผมจะไปขึ้นเขา ผมจะไป เอ่อ ขึ้นเหนือขึ้นเขานะครับ ไปเลยพี่ พี่ไปเสียอยู่แถวนั้นแหละ <laughs> คลัตช์หมดนะครับ เวลาเราบอกอะไรเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับ เขาไปก็ไป ถ้าจะไปแบบนั้นไม่ต้องมาเช็คหรอก เต็มที่ก็ถ่ายแค่น้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คระบบน้ำแค่นั้นแหละ เพราะว่า รถถ้ามันพร้อมใช้งานเนี่ย ง่ายๆมันก็ไปได้ตลอด นะครับ อย่างรถผมเนี่ย ผมก็ไปแรมตำฉึก ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจหรอก จะมาดูแลทำไมตอนไอ้ตอนตอนตอนที่ว่าเราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด คุณขี่รถทำงานทุกวันทุกวันทุกวันไม่เห็นคุณดูแลเลย <laughs> นะครับ พอเวลาไปไกลก็กลัวนะครับ นะฮะ รถน่ะมันเสียเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเสียอะไรนะครับ คือการเช็ครถเนี่ยมันทำให้เราสบายใจ แต่การมาเช็ครถแบบทันทีทันควันทันด่วนเนี่ย มันก็ลำบากนะเช็คยากนะครับ ก็ดูแค่ผ่านๆเฉยๆ พอถ้าคนมีปัญหานี่เอ่อ ก็ว่าอีกช่างเช็ครถยังไงอะ รถผมเสียเลยเช็คเช็คยังไง ช่างไม่เห็นเหรอนู่นนี่นั่น นี่ครับ มันก็จะเกิดปัญหา ตามมาทีหลัง มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันก็เช็คคร่าวๆนะครับ มันจะไปดูอะไรได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ นะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ดูแล้ว ไม่เหลือ ต้องเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่นะครับ แล้วก็ดูคอยด้วยนะว่ามันจะมีปัญหาไหมเพราะรถมันสองแสนกว่าโลแล้วนะ ถ้าหัวฉีดใหม่เบิกเลยก็แจ๋วเลยครับป้อนเลขทะเบียนลงทะเบียนใหม่ก็ ใช้ได้อีกนะครับ เนี่ยอย่างอู่ในกรุงเทพนนท์นี่เขาก็มีเครื่องมือวัดนะ ร้านเอ่อ ที่ผมเช็คปั๊มเขาก็มีเครื่องเครื่องมือวัดนะครับ วัดค่าคอย ค่าการยกนะครับ แต่อย่าสลับหัวฉีดนะ เพราะว่าการเอ่อ number เลขของหัวฉีดเนี่ย บนคอยเนี่ยมันจะประจำอยู่ใน เอ่อบันทึกไว้ในกล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่องเครื่องยนต์นะครับ อย่าไปสลับ ไปมันสลับมันใช้ได้ไหมได้นะ แต่เวลาเราขี่มันจะมีเสียงเคกบ้างอะไรบ้าง อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับ เวลาถอดคันนี้ถอดครั้งแรกนะ เนี่ยเขารักษารถดีนะ เห็นปะ เนี่ยเขม่านิดเดียวเองเขม่าหน่อยเดียวเองที่มันขึ้นมานะครับ แหวนยังสวยๆยังดีๆอยู่เลยเห็นไหมแหวนรองนะครับ ยังดีๆอยู่เลย แต่ก็ต้องเปลี่ยนปลายนะครับ ไม่งั้นก็ลำบาก ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ส่วน ดีแม็ก คันนี้ก็เห็นไหมนี่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ก็รกหน่อยนะวันที่สิบหกนะครับ สะอาดได้หนึ่งวัน สกปรกสามเดือน พอมันเดินลัดมากๆ แล้วก็ถึงจะมีอารมณ์มาเก็บนะขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ เอาให้ดูอีกหน่อย ปิดๆ ก่อนจบคลิป ปีดพุ่งเลย พุ่งไปนู่นเลย ปีด <laughs> เออ สวัสดีฮะ